สวัสดีครับนานาครับ วันนี้มาพบกับช่องน้ำนนคนพาหาอยู่หากินเช่นเคยครับ วันนี้พามาออกหมาย คลองข้างสสนามบินสุวรรณภูมิครับเป็นของหนองงูเห่า วันนี้มากับทีมงานเช่นเคยครับ วันนี้ ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวดูสภาพหมาย ดูจุดที่ลงครับ นี่ครับจุดที่ลงครับ
ใหญ่มากหมองคือเขาแล้วหมองแล้วผ่านมาหอด
จุด จุดที่ลงวันนี้ครับ
ใหญ่หมองเลยนะ ว่าใหญ่ไปถ่าย ตอนที่เขา
ทีมงานนั่งนะครับ
กับกระเป๋า
มากันสี่คนวันนี้
นั่งอย่างมันแดดลายเนาะมันมันอยู่หมาย
ต่อครับ
มาแต่ว่าท่านไหนผู้โตอยู่คน
ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับ ลงเบ็ดห้าคัน
แล้วเราบอกเราเดี๋ยว ใครไปกันเด้อ
ข้างหลังเป็นสนามบินนะครับ นานาท่านไหนเข้ามาก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องน้ำนนทนทาหาอยู่หากินนะครับ ติดตามกันครับเราจะมีผลงานให้นานารับชมนะ เดี๋ยวก็รุดเดี๋ยวก็รุดอีก มาละหนึ่งแล้ว
มัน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 
อ่าแฟบแรกมาแล้วครับ อ่า ตอนปลาดึง ไม่ได้พายครับ ปลาดุก โอเค
งาม
ผลงานครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้ม
ทีมงานนั่งเหงา
ปลาก็ไม่กินแถมผักตบกวนนี่ครับ ตอนนี้เบ็ดอยู่ข้างบนหมดแล้วครับ
เบ็ดลอยน้ำแล้ว ทีมงานจะนอน
พักผ่อน
ว่าวันนี้นอนแล้วครับ
ปลากินดีจัด
เป็นไว้เบื้องไฟนะ
อืม ครัวปลาปิ้ง นะครับ
เสียขี่แล้วจึงถูกตาย
ใช่วะ
โอ้ยเออนะเราตื่น
โอ้ก็ได้สมีเนาะสิบประตูใครเนาะตัวนี้ว่าก็ได้สมีใคร เป็นเจ้าตัว ไอ้เจ้าตัว
เข้ามดได้แบบนี้
สองตัวยังหยากเลยสองตัว
ปิ้งปลาว่าเข้ามด
กินอีกดอกกันนะ
เบ็ดคาอยู่ปลาปลาเข่งนั้น เบ็ดเบ็ดรุด มันเนาะ
วันนี้ได้ซ้ำนี่ละพอแล้ว <laughs> เมื่อพักตบกวนขนาดนี้ ถึงเวลาพักเที่ยงแล้ว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนี่แหละผลงานวันนี้ กินข้าวเสร็จกับมือที่เฮาทีนี้
ข้าวก็หมด
<laughs>
บอกช่วยอะไรถ้าไปไปเลย
ผักตบกวนครับนะครับ ไม่ได้วันนี้ไม่มีเยอะ ปลาให้ดูเลยวันนี้ ดูผักตบ อ่าครับตอนนั้นก็ปลาสุกนะครับ เดี๋ยวกินข้าวนะครับ
ไม่มีข้าวกิน
ครับ นั่งกินข้าวครับ
ข้อเข่ากองแน่นะข้อเข่ากองแน่
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ
บ่เฮาบ่ได้เฮ็ด แบบตกปลาโดยเฉพาะนะแบบเฮ็ดแบบท่องเที่ยวเนาะ
วันนี้ ไม่มีผลงานครับ
ท่องเที่ยวเฮ็ดกินอยู่เนาะ
ผักตบกวน แล้วก็ปลาไม่ค่อยเข้าได้ปลาสี่ห้าตัว พอดีทำกับข้าวกินแล้วครับ ฝากนานาให้เข้ามารับชมคลิปกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องน้ำนนท์คนพาหาอยู่หากินนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ